เหรียญปาดตาลหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะออกวันที่เจ็ดนะครับพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับนะออกวันคล้ายวันเกิดนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะ ส่วนด้านหน้าเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แผ้วปวโรครึ่งองค์นะครับตอกโค้ดดาวมีผอพึ่งอยู่ด้านในบริเวณสังคตินะครับด้านล่างระบุชื่อของท่านนะครับนะแล้วก็แปดสิบเก้าตรงด้านล่างก็จะเป็นอายุของท่านนะครับณช่วงเวลานั้นนะครับนะด้านบนก็จะเขียนว่าที่ระลึกนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสภาพสวยนะครับนะสภาพสวยงามเลยนะครับตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งเป็นสันนะครับส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยัน นะครับนะด้านล่างก็จะเขียนว่าวัดรางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับนะองค์นี้ขอเปิดราคานะครับนะห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับเป็นเหรียญปาดตาลขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะห้าร้อยบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับพร้อมจัดส่ง